ครับนี่นะครับพี่ขั้นตอนการ backwash นะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับ เราเปิดสวิตช์หน้าตู้ระบบกรองปิดมาที่ off ก่อนนะครับ แล้วก็ มาหมุนก้านถังกรองนะครับ ปกติแล้วก้านถังกรองจะอยู่ที่ฟิลเตอร์นะครับกรองปกตินะครับ เรากดลงนะครับ กดลงแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มาตำแหน่งตรงข้ามกันนะครับ backwash นะครับโดยที่ผมเขียนไว้ตำแหน่งหมายเลขสองนะครับ ก็หมุนเสร็จนะครับ ก็มาเปิดปั๊มกรองนะครับ เป็น manual นะครับ หรือว่า man นะครับ จุดสังเกตนะครับว่าน้ำในถังกรองเราใสหรือยังนะครับ สังเกตที่ลูกแก้วนะครับ ตอนนี้น้ำในถัง ล้างถังกรองสะอาดดีแล้วนะครับ ลูกแก้วตรงนี้ก็เลยใสนะครับ พอใสแล้วนะครับ เราก็ปิดระบบกรองนะครับมาที่ off แล้วก็หมุนก้านถังกรองในตำแหน่งต่อไปนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาไปได้เลยนะครับ มาตำแหน่งลิ้นนะครับ ที่ผมเขียนลูกศรไว้หรือหมายเลขสามนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อล้างทรายนะครับ ในหัวถังกรองไม่ให้ตีกลับไปในสระนะครับ แล้วก็เปิดระบบกรองไว้ที่แมนเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เปิดไม่ต้องเปิดนานนะครับ เปิดประมาณสักครึ่งนาทีก็ได้นะครับ นะครับ เราสังเกตที่ลูกแก้วเหมือนเดิมนะครับ ลูกแก้วใสก็หยุดเลยนะครับ พอพอใสแล้วนะครับ เราก็ปิดมาที่ off เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนก้านถังกรองในตำแหน่งต่อไปนะครับ หมุนมาที่ฟิลเตอร์นะครับ เสร็จขั้นตอนการ backwash นะครับ เปิด ระบบกรองไปที่ auto เหมือนเดิมนะครับ